กราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวก้อย ห้วยยางเนาะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องสาวก้อยอีกแล้ว สาวก้อยก็ยากหลายเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็มื้อนี้สาวก้อยก็สิได้มาป่อยงัวแต่เช้าๆ กับพ่อน้องออย หรือว่าน้องออยเนาะ น้องออยก็อยู่ในอื้อแม่อุ้มเนาะ ถ้าว่าพี่น้องก็อย่าพาเบื่อพาหน่ายกันเด้อ ก็เบิ่งคลิปมันให้จบเนาะ สาวก้อยก็สิไปผูกงัวเนาะ ป่อยงัวแต่เช้าๆ เนาะ ก็ยากหลาย สาวก้อยอยู่ไฮ่อยู่นาก็สิเป็นคลิปเก่าคลิปซ้ำ ก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าสาวก้อยก็บ่ได้ไปไสเนาะ ก็บ่ได้มีคลิปใหม่ๆ ไปเที่ยวไปหั้นเที่ยวนี่ สาวก้อยก็บ่เคยไปเนาะ ก็กราบขอโทษขออภัยนำหลายๆ เด้อ ก็ฝากเข้ามากดไลค์กดติดตามให้สาวก้อยแน่ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ สาวก้อยก็มีภารกิจไปผูกงัวหั้นแหละเนาะพี่น้อง ไปป่อยงัวผูกงัว งัวก็กินหมากกะบกทางหลังสาวก้อยพู้น ก็พ่อน้องออยเพิ่นก็ผูกงัวพู้นแหละพู้น เฮาก็สิไปเบิ่งไปชมกันเลยเนาะ นี่พ่อน้องออยเพิ่นก็ไล่งัวมาเนาะ เฮาก็ยังบ่ได้ฮอดบ่อนผูกดอกพี่น้องเอ้ย เพราะว่าสาวก้อยก็มือเดียวเนาะ มือเบื้องนี่ก็ไม้แน่ลูกแน่ แล้วก็คืออย่างว่าหั่นแหละเนาะ ลูกสาวก้อยเพิ่นก็ย่างบ่ได้ ไปไสก็ได้เอาไปนำเนาะ 5 ปีกว่าเลย เฮาก็สิได้ไล่งัวลงพู้นแหละ ลงบ่อนมันมีหญ้าพู้นเนาะ เฮาก็สิไปแล้ว โอ้ พ่อน้องออย ย่านแตนตอดเนาะพี่น้องเอ้ย อุ้มลูกไปใกล้ก็บ่ได้ งัวไปพานหางแตน เมื่อวานนี่กาไปหาเห็ดกับน้องปานีกะแตนตอดสาวก้อยพี่น้องเอ้ย เจ็บจนเป็นไข้ เฮาก็สิไล่งัวไปพู้นแหละ บ่อนนาพ่อเฒ่าพู้นเนาะ หรือว่านาลุบสาวก้อย พ่อใหญ่แม่ใหญ่สาวก้อยก็ยังบ่ได้ออกมาเนาะ เพราะว่าได้ไปส่งน้องปานีไปโฮงเฮียนเนาะ เพิ่นไปเฮียนอยู่พู้นเซโปนพู้นพี่น้องเอ้ย สาวก้อยก็ยากหลายบ่ได้ไปส่งน้อง ปกติก็ไปนำน้องเนาะ แต่บ่มีผู้อยู่ไฮ่อยู่นาเนาะ น้องปานีไปแล้ว คิดฮอดน้องปานีพี่น้องเอ้ย บ่ไปกะเบิดอนาคตเนาะ อนาคตเพิ่นก็ยังไกล เฮาก็จำเป็นแหละ ไกลก็ต้องได้สู้ น้องปานีเฮียนเก่งหลายเพิ่นได้ไปนำโตเลขเนาะ เอื้อยก็ดีใจนำ กะพ่อทาง ปูนและเพิ่นส่ง ไปเนาะเพราะว่าสาวก้อยเคยไปเฮียนเคยไปอาศัยอยู่น้ำเพิ่น แต่กี้สาวก้อยไปเฮียนกะ อยู่น้ำเพิ่นเนาะแต่น้อยจนใหญ่ อาศัยอยู่ เพิ่นก็เลยเห็นใจสาวก้อยเพิ่นก็ส่งน้องปานีไปเนาะ หากไปเบิ่งไปชมเนาะ ตอนผูกงัวกันเลย ตอนนี้ก็ ย่างลงมาเนาะพี่น้องฮอดน้อง น้ำเฮา น้องผายหลุมเนาะ น้องตัวนี้หันบ่ได้บกได้พี่น้องสาวก้อยปลูกหมักโมกับกุ้มเนาะ ปีแล้วนี่สาวก้อยกับปลูกหมักโมหมักแตง หมักถั่วเนาะพอได้ขาย พอได้เก็บกินปีนี้บ่ได้ปลูกแล้วพี่น้องเอ้ย ยากหลาย ปลูก พอเฒ่าเพิ่นก็ขวัดถ่านสาวก้อยยังบ่ได้ขวัดพี่น้องเอ้ย ยังบ่ได้ขวัดเพราะว่ายังบ่เย็นเนาะ หากะอัดเนาะ อ้ายเพิ่นก็สิผูกไว้นำมื้อนี้แหล้วเนาะเฮาก็สิไปจับงัวผูกอะ สิบ่ได้ถ่ายเด้พี่น้องเอ้ยตอนสาวก้อยผูกงัวนะ ถ้าพอน้องอ้อยผูกก็สิถ่ายให้เบิ่ง ก็เป็นคลิปเก่าคลิปซ้ำก็จะว่ากันเด้อพี่น้องเอ้ย สาวก้อยก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆ เพราะว่าสาวก้อยก็ยากลูกเนาะบ่ได้ค่อยไปทางใด อยู่แต่นาเนาะบ่ได้ค่อยเข้าบ้านเข้าเมือง งัวกะแลนอยู่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้พ่อน้องอ้อยก็ผูกงัวเนาะใกล้จากแล้วเลยงัวกะแลนพี่น้องเอ้ยเมื่อยเด้ ถุดสาวก้อยกับลูกก็จนล้ม <laughs> พ่อน้องอ้อยก็แล่นน้ำงัว ก็เลยขีบยันมันจะทอดก็เลยบ่ได้ถ่ายเนาะ ตอนนี้เขาก็มางัวก็หยุดแล้วเขาก็เลยมาถ่ายพ่อน้องอ้อยก็ผูกงัวใกล้จะแล้วเลย บ่ ยังจักโต ยังสองโตบ่ พี่ตัวนี้ เขาก็ปลูกงัวไว้ ตอนนี้เขาก็สิ ย่างขึ้นไปทางเตาพะเฒ่าเนาะเพิ่นก็ควัดถ่านพะเฒ่ากะ ตอนนี้เขาก็ผูกงัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเขาก็จะได้ย่างขึ้นมาเนาะ กะ สิไปแหว่เบิ่งพะเฒ่าเพิ่นควัดถ่านเนาะพี่น้องว่าเพิ่นสิได้จักสอบเนาะมื้อนี้ กะ เพิ่นหันควัดเพิ่นอัดก่อนเนาะพอน้องอ้อยยังบ่ได้อัด มือพอน้องออยอัดเมื่อวานนี่เนาะ เตาสาวก้อยนั้นยังบ่ทันได้ขวัด คำขวัดกายากน้องออยว่าสิแหละพี่น้อง น้องออยกา อยู่ในแอวตะปอนตะปอน หากสิไปทางได้ คือหกแถเนาะ เพื่อสิได้ ป้าเถอะ หกแหง น้องออยแห้งย่างบ่ได้พี่น้องเอ้ย ตายแหละ เมื่อยก็เมื่อยเนาะ เสียงสาวเสียงหยังบ่ได้เว้า เขาขวดฐานจักเขาสิได้จักโศบ สะออนเด้พี่น้องเอ้ยตาบักใหญ่ เขาใส่พี่น้องไปเบิ่งไปชมกันเลยเนาะ ถ่านเพิ่นก็ได้ลายอีหลีพี่น้องในฮอตเช้าชามซีบเลยพูนะยังอยู่ในเตาอีกป้าเตาสะออนเด้ ไม่เพิ่นก็ตัดมาเรียนไว้เรียนไว้ <laughs> ถามว่า เรางามเราว่า20,000พูนเราว่า20,000ก็ให้เนาะคำมีเงิน เตาเพิ่นก็บ่อยากชุดปานใดเนาะพี่น้องผู้ยังลายอยู่ ผู้หายก็หายอยู่ในเตาก็ ขวัดรอบก่อนเพิ่นก็ได้บักอะไร5-60ผู้พี่น้องเอ้ย สะก้อยยังบ่ได้ขวัดพอน้องอ้อยหากะอาดเนาะ มือพอน้องอ้อยขวัดสะก้อยสิถ่ายให้เบิ่ง ผู้พอน้องอ้อยก็มานั่งเบิ่งบ่ซอยฮอดพ่อเฒ่า พ่อเฒ่าเพิ่นก็มารับจ้างพอได้ชื่อยาสูบเนาะพี่น้อง ก็ว่าเพิ่นก็อยู่ในเตาผู้ใดพี่น้องเอ้ยจักเขาให้เท่าใดเช้าเช้า10,000เนาะพอได้ซื้อกาแฟกิน เห็นหมกเห็นใจเนาะพ่อใหญ่ มาผูกงัวบ่แล้วมาช่อยน้องจะบ่อันนี้ค่ะ มาช่อยน้องเนาะเพิ่นกะ บ่มีลูกมีเมียก็บ่ซี่แหละพี่น้องเอ้ยเฮ็ดได้ซะ เพิ่นก็มาช่อยเนาะ เห็นหมกเห็นใจเพิ่นนั่นแหละสะก้อยก็บ่มีหยังหลายดอกเนาะกะมื้อหน้าก็ซื้อกาแฟมาฝากเพิ่นเนาะพี่น้อง เพิ่นก็อยู่ในเตาผู้โอ้ยขนาดเฮาอยู่ทางนอกยังฮ้อนเนาะ เบิ่งแน่ น้องอ้อยกับแม่กะมายืนเบิ่งเพิ่นเฮ็ดถาดเนาะเพิ่นก็ให้แล้วพี่น้องเอ้ยตอนนี้สาวก้อยก็สิเมื่อแล้วแหละ <laughs> ป้าเฒ่าว่าโอ้ยบ่ซอยเลยเมื่อเด้อเพิ่นว่า <laughs> น้องอ้อยก็หัวเซย เนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวก้อยเฮ็ดคลิปใหม่ต่อไปเนาะที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องสาวก้อยห้วยยางสำบายดี